พระเอกดังสุดยอดนักแสดงอินจนออกจากบทไม่ได้ทำคนรอบข้างกลัว มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามทั้งในและต่างประเทศสำหรับพระเอกนักร้องหนุ่มสุดฮอตโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน และจากที่ทราบกันว่าวันที่ เก้า มกราคม หกห้า ที่จะถึงนี้โตโน่จะเข้าพิธีอุปสมบทเป็นจำนวน เจ็ด วันเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของคนทั้งสองฝั่งไทยลาว ที่ช่วยเหลือกันมาอย่างดี สำหรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของหนุ่มโตโน่ ล่าสุดเขาได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยตัวเองที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งหนุ่มโตโน่เผยว่าตนนั้นอิน character ขุนพันจิตใจรู้สึกดิ่งมากแต่ไม่ถึงขั้นคิดทำร้ายตัวเอง แค่ไม่น่าอยู่ใกล้ซึ่งการถอดตัวละครไม่ออกแบบนี้ทำให้คนรอบข้างกลัว ช่วงแรกที่เป็นหนักต้องทานยาเพราะอย่างไปเดินห้าง เรารู้ตัวเรา คนใกล้ตัวอย่างผู้จัดการแค่ผมขึ้นไปนั่งบนรถเขาก็กลัวแล้วลงรถเดินเข้ากองก็ไม่มีใครเข้าใกล้ แต่ช่วงนี้ดีขึ้นมากๆแล้วเจอแบบนี้ก็ดีที่เรารู้จักถอดบทออก